เที่ยวชะอำค่ะ เที่ยวชะอำนะคะ
เดี๋ยวหารถตุ๊กๆ ให้พี่หวาน
น้องอายสวัสดีค่ะก่อน น้องอาย น้องอายกินใหญ่เลย สวัสดีค่ะก่อน อู้ ใส่ชุดว่ายน้ำซุนมิ่ง อันนี้น้องหวานค่ะ น้อง
ไปไหนไม่มีความเป็นส่วนตัว ยูทูบเบอร์
มาเที่ยวชะอำค่ะ สวัสดีค่ะ ช่องรัศมีฟรีสไตล์ค่ะ วันนี้มาเที่ยวชะอำค่ะ มาเด้มา บีมจับน้องด้วยลูก คนสวยมา มา เดินมา เดินมา ย่าถ่ายคลิปอยู่ สวัสดีค่ะให้คุณย่าก่อนสิ สวัสดีค่ะก่อน อ่ะ สวัสดีค่ะสวยๆ น้องอาย สวัสดีค่ะสวยๆ เอา ไม่หวัดดีค่ะเลย ไปแล้ว ไปแล้ว <laughs> น้ำทะเลมา จับน้องดีๆ บีม มีแต่สาวๆ เอามา มาสวัสดีค่ะ ฝากช่องด้วย เร็วๆ อ่ะ เร็วๆ มาเร็ว เข้าตาเหรอลูก กลัวน้ำทะเล กลัวทำไม มันไม่กัด ดูพี่น้ำหอมสิ จับน้องดีๆ ลูก อามาเร็ว ฝากช่องน้ำหอมตัวน้อยหน่อย สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาเที่ยวที่ไหนคะ
วันนี้มาเที่ยวทะเลค่ะ
ฝากช่องก่อนค่ะ
ฝากช่องรัศมีฟรีสไตล์แล้วก็น้ำหอมตัวน้อยด้วยนะคะ
ช่วยกด
ไลค์ ซับสไครบ์ให้ด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ ยกมือไหว้ด้วย
ขอบคุณค่ะ
สนุกไหมคะ
สนุกมาก
ชะอำค่ะ ยามเย็นๆ ตอนนี้ก็ประมาณเกือบจะ 5-6 โมงแล้วมั้ง ไม่ได้ดูนาฬิกา ถ่ายคลิป ทะเล ทะเล ยังคุยกันอยู่ว่าจะค้างไม่ค้าง กับน้องเขย ป่ายน้ำ อันเนี้ยตัวชอบเล่นน้ำเลย มีม้าด้วยค่ะ ม้า ขี่ม้า ทะเลหัวหินยามเย็นเย็น ชะอำไม่ใช่หัวหิน พูดผิดขออภัยค่ะ เขาขี่ม้าด้วย นู่น หลานยืนมองหลาน ชอบเล่นน้ำ เย็นเย็นยามเย็น มาปลดปล่อยอารมณ์หน่อย เที่ยว มาอีกแล้ว ระวังเหยียบหอยนะ สาวๆค่ะ ยามเย็น มีแต่หลานสาว แอบถ่ายค่ะ แอบถ่ายเขา พี่อายไม่อยากออกกล้อง ไม่เหมือนตัวน้อย ตัวน้อยชอบ ดาราหน้ากล้อง หนูอยู่ในน้ำหนูไม่หนาวเหรอลูก อยู่ในน้ำอุ่นเหรอ
น้ำอุ่น
ถ้าขึ้นแล้วหนาวเหรอ
ใช่ ไม่ขึ้นไม่หนาว
อ๋อ
ความจริงมันจะมาหาหนูแล้ว
อะไรเรือบิน กล้วยไง บานาน่าโบ๊ทไง
มาหน้าโบ๊ท หอยปูปลาหอยปูปลา
<laughs> ระวังเหยียบหอยนะลูก
หอยปูปลาหอย
นี่ดาราหน้ากล้องไม่อายกล้อง จุ๊บจุ๊บด้วยลูก
จุ๊บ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 
น้ำหอมตัวน้อยนะคะ หลานสาวที่น่ารัก นุ่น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 มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้วคนกลัว <laughs> เอาขาล้างล้างขาล้างขาลูกล้างขา หลานสาว กับลูกสะใภ้ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
กลัวน้ำ
จัวทำไมลูก ล้างยัง
พี่มีหอยมาให้ด้วย ลองนะไอลองนะ
โยนเลย โยนอายลงเลเลย จับโยนเลย หอมหอม เอาอายลงเลเลย เออ ไหนหนูบอกว่าหนูอยากอาบน้ำทะเลไงลูก ไหนหนูบอกว่าหนูอยากอาบน้ำทะเล นี่ไง อ้ออ้ออ้อนี่ไง เอาขามันแช่นะเอี้ยงที่เป็นผื่นน่ะ ขาน้องอ่ะ บอกยายยมที่อายมาเที่ยวเลแล้วนะ เอี้ยงมาให้แม่อุ้มน้องสิ เอี้ยงถ่ายให้แม่หน่อยสิ